เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมในนั้นนี่นะครับทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม วันนี้เรามาทำ quest Kryptomon กันนะครับผม เก็บไว้สามตัวนะฮะตั้งแต่ตอนที่ราคาถูกๆนะครับผมจริงปล่อยขายกำไรหมดทุกตัวนะครับผม ประเด็นก็คือว่า อยากเล่นนะฮะตอนที่มัน unfreeze นั้นผมก็รู้สึกว่าหมดหวังกำลังใจนะครับผมที่จะทำอะไรสักอย่างเลยนะครับผมชีวิต เอาจริงนะผมว่า Kryptomon เนี่ยออกแนวเกมสุลต่านพอสมควรนะอันนี้ผมได้แล้วนะครับผมเคลมแล้วเรียบร้อยหนึ่งอันนะ เสร็จไปแล้วนะอันนี้เอ่อ use fish ใช้ fish สี่อัน fish เดี๋ยว มึงจะฟูกันหมดไม่ได้สิ <laughs> เอ่อ very good taste use fish เอ่อ <laughs> ไอ้ยา ปลาสามตัว ปลามีสามตัวพอดี ประเด็นคือกินไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะออกกำลังกายก่อน เขาปรับ status พอสมควรนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับผมผมมองงั้นนะครับ construction ปรับ construction จีโนมผมค่อนข้างโอเคเลยนะถ้าแบบดูจากจีโนมนะครับการปรับจีโนม แต่ attack ต่ำไปหน่อย attack ตัวนี้ต่ำมากนะครับผมแต่ป้องกันสูงมากนะ แต่เมื่อเปรียบเทียบนะฮะก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะกากอะเอาง่ายๆกากอะ <laughs> เออ แล้วก็เดี๋ยวรอมันไอ้นี่กันนะครับผมช่วงเวลาแห่งหาเรื่องห่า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 ง ไปดู Marketplace หน่อยว่ามีอะไรสามารถจับจองซื้อของมาขายได้นะฮะ มันมีการเปลี่ยนแปลงระบบนะครับผมบางอย่างนะที่แบบว่าเราสามารถที่จะซื้อไข่มาได้นะครับผมแล้วก็ สามารถที่จะเอาไป ทำอะไรบางอย่างกับมันได้เหมือนกันนะครับผมซึ่ง ก็เป็นทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะฮะในเวลาเดียวกัน ผมได้เจนแปดสามตัวเลยนะครับผมซึ่ง เอาจริงนะ ผมคิดไม่ออกจริงว่าทำไมผมได้เจนแปดตัว เออ เดี๋ยวกด connect แป๊บนะฮะ ถามว่ามีความเสี่ยงขนาดไหนนะครับผม เอาจริงๆทุกอย่างเสี่ยงหมดแหละครับผม ถ้าคุณประมาทมันก็เสี่ยงหมดอะ เอาพูดตรงนะ ผมเป็นคนไม่ประมาทนะ แต่ผมแบบ ผมยอมรับตัวเองนะว่าผมแบบพลาดจริงๆนะ บางอย่างที่ผมพลาดก็คือพลาดแบบพลาดแบบสิ้นดีเลยนะ <laughs> พลาดแบบไร้เยื่อใยพลาดแบบ เออ มันพลาดอะ แต่ทำอะไรไม่ได้ฮะ นอกจากทำใจนะครับผม ก็คือหวังว่าสักวันหนึ่งนะครับผมจะมีระบบที่มันจะ <laughs> แฮกกาล่าได้นะครับ ผมก็จะยินดีปรีดากรัมปีกรีปาบมากนะครับผม ราคาขายตอนนี้นะครับที่เป็นแบบ ไข่ ไข่นะครับผมก็อยู่ที่ เจนเจ็ด อยู่ที่ประมาณนี้นะ เจนเก้า เฮ้ย เปิด on sale ซิที่ขายอะที่ขายอะ ถูกสุดนะครับ ศูนย์จุดสาม นะ เป็น Gen สิบ นะครับ ก็ราคาก็ โอ้ มีหนึ่ง Gen หก หลุดมาด้วยเว้ยเฮ้ย จริงอยากเก็บ Gen หก ไว้เหมือนกันนะครับผม บาง บางจุดก็อยากเก็บไว้นะ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะมีไอ้นี่อยู่เหมือนกัน เอาจริงๆนะครับผม พอเข้ามาดูในแบบ เนี่ย ลักษณะของ การเข้าซื้อนะ ถ้าแบบขี้เกียจเยอะๆนะ เคสเส้นเยอะๆเนี่ย ไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าสนใจนะสำหรับผมนะ เดี๋ยวไปแลกเคมอนมาสเต็กไว้ดีกว่า อย่าลืมนะฮะ ทุกครั้งออกทุกครั้งนะครับผม งั้นคุณจะกลายเป็น ความ อันตราย ที่เกิดความเสียหายได้นะครับผม ถ้าคุณสเต็กไว้ หนึ่งจุดสี่สามเก้า นะ คุณก็จะมีโอกาสได้ candle นะครับผม ต่อสัปดาห์เนี่ย total candle นะครับ ในการ ที่จะสเต็กนะครับผม ซึ่ง ถามว่าคุ้มไหมที่คุณจะสเต็ก เอ่อ ก็ไม่ได้ ผมไม่ได้ ไม่ได้มองว่ามัน แย่อะไรขนาดนั้นนะ เปิดได้ของรางวัลครับผม โอ้ย สเต็กให้หมด เดี๋ยวนะ กูทำอะไรไปวะเนี่ย อ๋อ กูสเต็กไปแล้วอ่ะ เหนื่อย โอเค โอเค สเต็กไปแล้ว ก็ประมาณในคร่าวๆครับผมซึ่ง quest แต่ละ quest quest แรกผมเปิดกล่องไปแล้วนะครับได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้แอปเปิลไปนะฮะคือของที่มันให้มาเนี่ยมันดูกะโหลกกะลามากนะครับ เดี๋ยวไป stake เพิ่มดีกว่าเพราะว่าถ้าได้ candy มาเพิ่มเนี่ยมันก็ซื้อของได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วมันก็สะดวกขึ้นนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับผม โอ้มันปรับระบบในการไอ้นี่แล้วนี่ มันปรับระบบในการ ในการที่เราไม่ต้องกดเองนะครับผมมันจะไอ้นี่ให้เราเลยผมว่าดีตรงนี้ดีนะดีดีดี เดี๋ยวจัดการเรื่องเกี่ยวกับการที่เราให้ ปลาเขากินก่อนนะครับผมซึ่ง พอกินเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการกันอื่นต่อไปนะครับประมาณนี้คร่าวๆครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมป้อมนะครับผมกับ Quest นะครับผมซึ่งถ้าคุณ stake เหรียญ Kmon ไว้ในตอนนี้นะครับ Kmon token โอ้ย ถามว่าคุ้มค่าไหมในการ stake เราตอนนี้ราคาเหรียญขึ้นพอสมควรนะครับผม เออ stake สัก หกพันแปดร้อย ก็ถือว่าคุ้มนะได้ตัวเอ่อได้ตัวไอ้นี่มานะครับผมในความคุ้มค่าบางส่วนนะซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันจะดีถึงขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะในในสำหรับผมนะ คิดว่าก็คงจะเก็บไว้บ้างนะครับผมสำหรับตัวผมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอมสวัสดีครับ